สวัสดีครับครับวันนี้ก็ผมเช่นเคยนะครับเจษฎานะครับกรรมการบริหารบริษัทหงมู่ไทยแลนด์แล้วก็วันนี้ก็โชคดีนะครับก็มีเพื่อนนะครับก็คือพี่หนานเนาะพี่หนานอเนกนะครับเป็นเพื่อนรุ่นเรียนเดียวกันนะครับตั้งแต่สมัยราชมงคลน่านด้วยกันนะครับก็ยังเป็นเพื่อนกันเสมอมานะครับวันนี้ก็ก็เพิ่งรู้ว่า แปลงปลูกของบริษัทหงมู่ไทยแลนด์อยู่ใกล้กับ
บ้านเกิดเมืองนอน
บ้านเกิดเมืองนอนของเพื่อนนะครับผมเรียกพี่หนานนะครับพี่หนานพี่หนานก็เป็นพี่ชายคนหนึ่งที่ที่ดีนะครับแล้วก็ให้ความรักความใคร่กันมาพี่หนานก็แกก็ได้ปรึกษานะครับก็คงติดตามคลิปหลายๆคลิปแล้วก็เห็นว่าแปลงปลูกของบริษัทหงมู่ไทยแลนด์อยู่ใกล้บ้านเกิดของท่านก็ได้ติดต่อกันวันนี้ผมก็ได้มายืนอยู่แปลงของพี่หนานเนาะแปลงนี้นะครับที่อยู่ข้างหลังนี้นะครับที่ดินตัวนี้เป็นที่ดิน
ครับ สปก
สปกนะครับสปกพี่หนานก็ได้สอบถามมาปลูกได้ไหมผมตอบได้เลยนะครับตามประกาศแนบท้ายของประกาศว่าด้วยเรื่องของการขึ้นทะเบียนแปลงปลูกพืชต้นประเภทไม้ต้นของกรมวิชาการเกษตรเนี่ยนะครับก็คือปลูกได้นะครับแต่การปลูกก็ต้องดูว่าสปกเป็นชื่อใครนะครับเป็นชื่อพี่หนานเองหรือเปล่า
ครับ เออใช่ใช่ครับ
ครับครับถ้าเป็นชื่อพี่หนานเองตอนที่จะขึ้นทะเบียนแปลงปลูกพืชอนุรักษ์ก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเป็นชื่อของภรรยาของพ่อของแม่ต้องทำเป็นสัญญาเช่าปลูกนะครับเพื่อต่อไปในอนาคตมีปัญหาทะเลาะวิวาทกันแน่นอนท่านอย่าไปมองว่าอันนี้ของพ่ออันนี้ของพี่นะครับถ้าต้นไม้มีมูลค่าเกิดขึ้นมาแล้วครับฆ่ากันตายแน่นอนนะครับก็อยากถามพี่หนานนะครับว่ามีความคิดยังไงที่เห็นแปลงนี้เริ่มลงยางไปละนะครับแต่การจะปลูกไม้ฮวงหัวลี่นะครับหรือพยุงไหหลำพยุงเวียดนามเนี่ยมันต้องปลูกไล่เลี่ยกันเนาะอาจจะปลูกแซมระหว่างทางก็ได้นะครับพี่หนานมีความคิดยังไงที่จะกล้าตัดสินใจปลูกไม้ชนิดนี้ครับ
ผมมีความคิดว่าผมศึกษา
ครับ
ศึกษาศึกษามาได้ปีกว่าแล้ว
ครับ
แต่แต่ก่อนเนี่ยก็เอ่อรู้นะ
ครับ
เอ่อเรารู้เรื่องของผลผลิต
ครับครับ
เช่นเอ่อต้นสักประเภทนี้นี่ยี่สิบปี
ครับครับ
ยี่สิบกว่าปีนะครับต้นเนี้ย
อืม
ก็ปลูกตั้งแต่เราเป็นเณร
อืมอืมอืม
อ่าตั้งแต่ปีสามห้ามาละ
ครับครับ
แต่ก็มูลค่าก็เท่าเก่าเท่าเดิมแต่ว่าเปรียบเทียบยางพารา
อืมอืม ครับครับ
ด้วยอายุเราก็เยอะ ยางพาราปลูกไปประมาณเจ็ดปีแปดปีได้เกรดจริงแต่เราต้องเหนื่อยเพราะนั้นก็เลยสนใจเรื่องของต้นไม้ที่ท่านดรมาแนะนำนะครับ
ครับ อืม ครับครับ
ก็เลยสนใจเพราะว่าเราปลูกเสร็จปีหนึ่งสองปีสามปีสี่ปีเราดูแลเหมือนเดิม
ครับครับ
แต่เรามีความรู้สึกเราไม่ต้องเหนื่อยระยะทาง
ครับ
ระหว่างทางเราสามารถทำประกอบงานอย่างอื่นของเราได้
แต่ต้องจัดสรรพื้นที่ให้เหมาะสมใช่ไหมครับ
ครับครับ
คือพูดง่ายๆว่าถ้าพื้นที่ตัวหนึ่งเราอาจจะมีพื้นที่หนึ่งไร่ในระหว่างทางทุกคนจะคิดเพียงแค่ว่าหนึ่งกูจะกินอะไรวะ
ครับ
นะครับหลายๆคนที่ไม่กล้าตัดสินใจปลูกทำไมต้องปลูกยางเพราะยางมันเป็นรายได้ที่หนึ่งคุณรอแปดปีละคุณจะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ทุกเดือน
ครับ
ใช่ไหมครับแต่ท่านก็ต้องเหนื่อยแต่การปลูกไม้ยืนต้นนะครับ ไม้ยืนต้นเนี่ยท่านต้องอาศัยเวลานานนะครับเวลานานแต่นานขนาดไหนมันอยู่ขึ้นอยู่กับการดูแล
ครับ
แต่ถ้าไม้กลุ่มของพยุงไหหลำพยุงเวียดนามเนี่ยนะครับโดยสถิติแล้วนะสิบปีขึ้นไปเนี่ยน่าจะได้ผลผลิตละนะครับแต่ต้องขึ้นอยู่กับสภาพอากาศสภาพดินด้วยแต่ผมบอกเลยเลยมาดูที่ของพี่หนานวันนี้ผมว่าเหมาะนะครับมันเป็นดินเชิงภูเขานะครับอันนี้จะให้การอัตราการเจริญเติบโตได้ดีซึ่งมันมีแร่ธาตุได้มากกว่า
ครับ ครับ
นะครับอย่างเช่นที่ของผมบางที่ที่อยู่หนองคายเนี่ยฮะปลูกในพื้นที่ที่นาเนี่ยมันจะเจริญเติบโตได้ช้าเนาะเพราะที่นาจะเห็นว่ามันมันเป็นดินที่อัดแน่นละนะครับมันต้องปรับสภาพหน้าดินพอสมควรนะครับมันเป็นดินเหนียวไปละนะครับแต่ดินอย่างเงี้ยเหมาะครับแต่อย่าลืมว่าการจะปลูกแบบดินประเภทไหนเนี่ยให้ศึกษาข้อมูลก่อนแล้วก็ซื้อต้นพันธุ์ผมก็บอกพี่หนานว่าไม่จำเป็นต้องซื้อจากบริษัทน้ำมูลไทยแลนด์ก็ได้พี่
อืมอืมครับ ครับ ครับ
จะซื้อจากไหนก็ได้แต่ขอดูเอกสารนะครับผมก็จะแนะนำพี่ว่าหนึ่งขอดูเอกสารอะไรจากเขาหนึ่งเอกสารรับรองเขามีไหม
ครับ
นายกรเนี่ยนายกรรับรองเลยบริษัทนายกรรับรองแต่ในใบรับรองนั้นไม่ใช่นายกรมารับรองด้วยตัวตัวเองคนเดียวนะฮะต้องมีเอกสารแนบท้ายคือภพสิบหกมีไหม
ครับ
แต่ต้นกล้าที่คุณเอามาเนี่ยมันได้รับการขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องไหมขึ้นทะเบียนแปลงเพาะอย่างถูกต้องไหมซึ่งในใบภพสิบหกมันก็จะมีรายละเอียดว่า ไอ้ต้นไม้เนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงไอ้นั่นแหละครับก็คือที่มาที่ไปที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับมันต้องมีทะเบียนคุมชัดเจนก็ดีใจที่ที่พี่หนานจะเดินไปพร้อมกันกับเราผมนี่เดินหน้าไปก่อนแล้วนะครับว่าหนึ่งไม่จำเป็นต้องปลูกเยอะแต่ดูแลให้ง่ายบ้านหลังหนึ่งปลูกแค่สองต้นสามต้นผมก็ดีใจแล้วครับ
ครับ
แม้จะสองต้นผมก็ไปดูแลสามต้นก็ดูแลให้
ครับ
นะครับลดการกินเหล้าลงปลูกต้นไม้สองต้นสามต้นก็น่าได้พี่หนานเนาะอย่างว่า
ครับผมได้ครับ
อ่าแต่ให้ทำความเข้าใจนิดหนึ่งการปลูกไม้คุณรอเวลานานนะครับสิบปีสิบสองปีบางทีสิบห้าปีบางทียี่สิบปี
ครับ
แต่ท่านก็ต้องทำอย่างอื่นควบคู่ไปด้วยที่จะเลี้ยงระหว่างทาง
ครับ
สุดท้ายท่านแก่เฒ่ามานั่นแหละครับคือเงินเกษียณตอนสุดท้ายผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับ คิดว่าตัวเองมีเงินเดือนในหน้าตอนนี้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแต่ไม่เคยวางแผนวันนี้ท่านต้องกลับหาวางแผนแล้วนะครับว่าสิ่งสุดท้ายของเราก็คือถ้าเราแก่ตัวมาทำงานไม่ได้เกษียณมาใครจะเลี้ยงเรา
ครับ
เรามีลูกก็จริงแต่ภาระมันเยอะไปหมดจริงไหมฮะ
ครับ
ลูกเราก็สงสารตัวเองก็สงสารเชื่อไหมครับถ้าท่านมีต้นไม้อายุสิบห้าปียี่สิบปีสักสิบต้นไว้ในบ้านยังไงมันก็เป็นมรดกลูกไม่ดูแลเราต้นไม้ก็ดูแลเราแต่ท่านต้องดูแลต้นไม้ก่อนวันนี้ต้นหนึ่งก็มีมูลค่าสองต้นก็มีมูลค่าผมเชื่อว่าต้นไม้จะดูแลเราตอนแก่เฒ่าแต่ให้เลือกต้นไม้ให้ถูกปฏิบัติตามข้อกฎหมายให้ถูกของไม้ชนิดนั้นๆนะครับฝากไว้
ครับ ครับผม ครับ
ครับพี่หนานจะฝากอะไรไว้ไหมครับสำหรับคลิปนี้
ก็ก็ขอขอบคุณมากนะครับ ท่านดร เอ่อเจษฎา
ครับ
นะครับ ที่รู้จักกันมาเป็นนักศึกษารุ่นเดียวกันเรียนหนังสือด้วยกันนะครับ แต่ก็วันนี้ท่านมีโอกาสได้ เอ่อแนะนำว่าท่านทำเรื่องของต้นไม้พยุงนะครับ
ครับ
ผมก็ได้ศึกษาประมาณเกือบปีละศึกษาจริงๆจังนะครับ จากจากในคลิป
ครับ
ก็ก็เลยวันนี้มีโอกาสได้เจอท่านด็อกเตอร์ ก็เลยมีโอกาสมาติดตามดูเอ่อสวนที่เพาะพันธุ์ด้วยนะครับ ต้นสาสวนสาธิตด้วย เพราะนั้นผมก็ถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับต้นพยุงหรือขั้นตอนการยังไงอนาคต ผมก็ขอขออนุญาต
ครับครับยินดีครับ
สอบถามโทรหาโดยตรงนะครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้ได้มาศึกษาละ ก็มีความมั่นใจขึ้นนะครับ
ลงแน่นอนใช่ไหมครับพี่
ลงแน่นอนครับ ลงแน่นอน
ครับก็จะเริ่มจากผมผมแนะนำพี่หนามว่าหนึ่งเราเราเราไม่จำเป็นต้องลงเยอะครับแต่เราลงตามกำลังเราตามที่เราดูแลได้แต่ถ้าท่านลงต้นไม้แล้วเพื่อจะว่าเฮ้ยปลูกทิ้งปลูกขว้างอย่าลงเลยดีกว่าครับเปลืองเงินเสียดายเงินแต่ท่านลงแค่สิบต้นยี่สิบต้นอ่ะปลูกเป็นแนวรั้วแล้วท่านดูแลให้มันดีมันก็เป็นเงินพี่
ลงแน่นอนครับ ครับ โอเคครับ
นะครับก็หากไม่ เข้าใจในข้อกฎหมายถ้าไม่โทรสอบถามผมหรือโทรสอบถามเจ้าหน้าที่ทางบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ไม่ว่าจะเป็นคุณปอนนะครับก็โทรได้เบอร์โทรที่อยู่ข้างล่างคุณโต้งนะครับก็เบอร์โทรอยู่ข้างล่างหรือเบอร์ผมก็อยู่ข้างล่างหรือหากใครสนใจนะครับที่จะหาความรู้นะครับก็สามารถวันนี้พี่หนานก็ไปดูหลายๆแปลงกับผมมาละนะครับก็สามารถโทรฝากเบอร์ไว้พี่หนานถ้าจะติดต่อเบอร์ไหนครับ
ครับ ศูนย์แปดแปดครับ
ศูนย์ แปด แปด
เก้าห้าสอง
เก้า ห้า สอง
สามห้าสี่สอง ครับ
สาม ห้า สี่ สอง ก็สามารถโทรมาพูดคุยกับพี่หนานได้นะครับอย่างน้อยก็ได้แลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันแต่ละคนก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันเพราะฉะนั้นเรามองนี่คือเพื่อนกันเดินกันไปเป็นเพื่อนกันเป็นครอบครัวนะครับมาร่วมเป็นครอบครัวของหงมู่ด้วยกันนะครับหงมู่ยินดีดูแลทุกคนพี่แล้วก็ความเป็นเพื่อนยังเหมือนเดิม
ครับผม ครับผมขอบคุณมากครับ
ไม่ห่างหายไม่ไปไหนผมแต่ก่อนผมเรียกพี่หนานเดี๋ยวนี้ผมก็ยังเป็นน้องแล้วก็ยังรักกันเหมือนเดิมครับคนเรานะครับมีเพื่อนไว้อยู่ที่ไหนไม่ห่างไกลนะครับแม้ว่าตัวจะห่างแต่ใจพวกเราก็ยังถึงกันเสมอนะครับเพื่อนกันมีอะไรดีๆก็บอกกันแล้วก็พากันเดินทางในสิ่งที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่หนานนะครับหวังว่าในคลิปต่อไปนะครับในปีหน้าคงเห็นสวนนี้เติบโตไปพร้อมกับยางพาราที่กำลังปลูกนะครับขอบคุณครับพี่หนานครับครับ
ครับ ครับผม ขอบคุณครับครับ ครับ ครับ
ขอบคุณครับ